ออกมาเร็วแอะแอะเร็ว นะฮะ จริงเหรอ แอะ
มันจะเป็นต้นต่ำๆไงนี่ไงเออ
อ๋อนะครับนี่ถึงแล้วนะครับ
เนี่ย
เตญ่าฟาร์มนะครับ
ครับเตญ่าฟาร์ม
เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน
ใช่ใช่
อันนี้ถ้าบอกเป็นซากุระต้นต้นเตี้ยไหมเนาะ
ใช่ต้นมันเล็ก
ตียากฟาร์มวิว
ใช่นี่
เออแกะแกะแค่นี้แกะ
มาทุกคนนะครับถึงแล้วนะครับ เตญ่าฟาร์มนะครับก็เป็นสวนซากุระนะครับที่ต้นเตี้ยๆนะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวข้างในกันนะครับก็อันนี้คือให้ดูบรรยากาศ ด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าก็จะมีการปลูกต้นดอกเสี้ยนครับหลายสี นี่นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินถ่ายรูปข้างในกันนะทุกคนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บเก็บบรรยากาศข้างนอกก่อน อ่านะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรา พักแข้งพักขากันก่อน โอ้ สองร้อยก็เข้าอย่างเงี้ย
อิน
นะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ทั้งหมดกี่คนเจ๊ไว้นับด้วย คนเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับทุกคน ก็ นี่อันนี้ก็เป็นซุ้มในการซื้อ
ๆเข้าไปมันจะแยกตรงกลางไงชุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สอง
อันนี้
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าชำระเป็นเงินสดหรือว่าสแกนจ่ายค่ะ
อันนี้มีอาหาร แกะแพะด้วย
ลูกค้านำใบเสร็จนี้จะได้น้ำดื่มบนนั้นได้สองแก้วนะคะ
ครับผม
อืม
อะไรครับ
อ๋อเขาใส่ชุดเหรอ
มีบริการเช่าชุดอยู่ด้านล่าง
มาไปต่อครับ
ยืนงงในดงซากุระเหรอคะ
นะ มาทุกคนนะก็
ไก่มาให้ไปทานคือตัวให้
อันนี้คือหลังจากที่เราได้ขึ้นมาข้างบนฮะก็เป็น ในการ เก็บ ภาพบรรยากาศ เออ
ซากุระ
เดี๋ยวพี่นม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นซากุระของจริง
จริงเหรอ
ใช่ไง
อ๋อ
ดอกจะไม่เหมือนพญาเสือโคร่ง
เราเห็นลูกด้วย
ใช่นี่อันนี้เป็นจะเป็นพญาเสือโคร่งเนี่ยดอกพญาเสือดอกมันจะไม่เหมือนกันจะให้ตัวเองดูนะ
เดี๋ยว
อันนี้จะนี่จะเป็นซาซากุระ
อันนี้คือเดี๋ยวนะ
ยังไม่กล้วย
อันนี้คือ
อ่าอ่าใช่ ต้นนี้คือต้นซากุระ จะไม่เหมือนกัน
นะครับ อันนี้คือดอกซากุระของจริงเลย
อันนี้อันนี้นี่พญาเสือโคร่งแบบนี้
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
นี่พญาเสือโคร่ง
อ่าทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับอันนี้คือ ต้น ซากุระ อันนี้คือลูกของ
รู้รู้รู้ใช่จะใช่ไหมลูกมันเราก็ไม่รู้ไงแต่ว่านี่คือนี่คือซากุระ
ใช่ไหมฮะ นะอันนี้คือซากุระนะครับ
แล้วดอกมันจะไม่เหมือนกัน
ส่วนไอ้ตัวนี้
คือ
คือ พญาเสือโคร่ง เห็นไหมครับ ดอกจะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะทุกคนนะ อันนี้คือต้นมันจะเหมือนเหมือนกันนะพี่หนุ่มเนาะ
เนี่ยเนี่ยให้ดูนี่มันจะเป็นช่อยาวไง
ฮะ แล้วครับ
เออนี่เห็นไหม
นะฮะเดี๋ยวเขาดูครับอ่าหลักการดู
เนี่ย เนี่ยดอกดอกเนี่ยมันจะตูมเป็นช่อยาวไงซากุระ
อ๋อเหรอครับ
นี่ไงแต่พญาเสือโคร่งมันจะแตกแต่ตรงปลายเป็นช่อยืดออกมาเป็นยาวเงี้ยเห็นไหม
ไหน อ่า อ๋ออันนี้คือพญาเสือโคร่งแต่
ใช่
ดอกมันคือจะยาวอย่างนี้
อันนี้อันนี้มันจะตูมติดติดกับกิ่งเห็นไหม
โอเค เออโอเคอันนี้คือเวลาเรามาเราคือเราดูแบบผิวเผินเราไม่รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอมอันไหนคือต้นซากุระอันไหนคือพญาเสือโคร่งหลักการดูคือง่ายๆนะทุกคนครับคือดอกเนี่ยมันจะติดกับกิ่งแบบนี้พอดีเลยเนี่ยอันนี้คือต้นซากุระ
เออ อืม
ส่วนพญาเสือโคร่ง
มันมันแตงเหมือนมอน
นะ
อ่าแต่มันหมด
ใช่ไหมครับ
พญาเสือโคร่งเห็นไหมดอกนะครับจะมีกิ่งเนี่ยที่ห่างๆดอกเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับทุกคน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่ห่างๆอ่าเนี่ย
ดอกมันยื่นยาวนะ ดอกมันยื่นยาว
จะยาว
นี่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 ดูนี่นี่นี่จะเป็นพวงเลยนี่มันจะออกเต็มถ้ามันถ้าออกเต็มนะมันจะสวยเลยนะโมนี่เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อ๋อแล้วครับ
นี่นี่อ่านี่เห็นไหม
เออ
นี่อันเนี้ยออกมันจะออกมันจะติด
นี่ เออโอเค อ่ะทุกคนนะครับก็ เรามาทำความเข้าใจกับต้นซากุระกับต้น อ่าพญาเสือโคร่งก่อนนะครับว่า ดอกมันสีชมพูคล้ายๆกันแต่มันมีความแตกต่างในตรงนี้ครับอันนี้คือต้นซากุระนะครับทุกคน จะมีดอก ติด ติดกับกิ่งเลยเห็นไหมกิ๊บอ่าเนี่ย จะติดกิ่งเลยแบบเนี้ยติดกิ่งแล้วดอกก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็ดอกจะจะตูมกว่าจะตูมกว่าส่วนต้นพญาเสือโคร่งอันนี้คือสองต้นเนี่ยเขาปลูกติดกันนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเขาปลูกติดกันนะอย่าไปงงเฮ้ยว่าคล้ายๆกันหรือเปล่าส่วนต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยดอก มันจะมีกิ่งยื่นออกมาเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกนี่เห็นไหมเนี่ย มันจะยื่นออกมาส่วนซากุระจะไม่ยื่นจะติดต้นเลย แต่สีจะคล้ายๆกันส่วนต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยดอกมันจะบางกว่า เออมันจะบางกว่า เห็นไหมครับพอเราดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหม
ดู
ฮะ
ลูกใช่ไหม
เอออันนี้คือ
ลูกเหมือนลูกบวยไหม
นี่เออคล้ายๆว่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ลูกบวยนะ
จริงไหมเห็นไหมครับเนี่ย
เอ่อ ถ้าเป็นดอกสีขาวงี้ถ้าจีนเขาเป็นลูกบวยมา
เออนะ
ลูกบวยเนี่ยออกเหมือนลูกท้ออะ
เออเนี่ยเนี่ยคล้ายๆเลยใช่ผมไม่แน่ใจว่ากินได้ป่ะเนี่ย
อืม ไม่ไม่
เดี๋ยว
ต้องต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
เหรอครับเออมาทุกคนเรามาดูต้นนี้ไอ้ต้นนี้ต้นเตี้ยด้วยนะตามมาเลย
เออ
ไปไหนพี่นม
ก็ถ่ายในต้นเลยก็ถ่ายในต้น
เฮ้ยมันแปลกใจทำไมพี่นมพี่นม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอมาเลย
ทำไมเป็นตอนแค่นี้
เออ
อันนี้เขาตอนเหรอ
ไหนไม่แน่ใจ
ใช่ เขาเขียงเขียง
อาจจะตอนมาปลูกไงตอนจากกิ่งหรืออะไรเขามาปลูกอ่ะ
เหรอครับอันนี้คือต้นสัก
อันนี้อันนี้เขาน่าจะเขียง
อ่า
ตอใหญ่ไป
เหรอ
เออ
มีขีเขียง
อ๋อ
อาจจะตายอาจจะอะไร
อันนี้คือต้นซากุระนะทุกคนนะต้นนี้นะครับอันนี้แค่มีมีมีแค่กิ่งเดียวใช่ไหม
นี่ น่ะถ้ามันบานเต็มถ้าบานเต็มมันจะได้เป็นกิ่งแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหม
เออ เนี่ย
นี่เนี่ย
อืม
ดูนะครับ
เต็ม
เออ สวยงามมากเลยนะครับ โอเคนะครับทำความเข้าใจเผื่อบางคนเขาไม่เข้าใจไงแล้วก็มาให้มันดอกมันคล้ายๆกันจริงๆไม่ใช่ดูง่ายนิดเดียวคือถ้าเกิดติดต้นแบบเนี้ยซากุระชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าดอกห่างคือเป็นพญาเสือโคร่ง นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อเนี่ยทุกคนครับก็ระหว่างที่ที่รอ
เออเนี่ยนะมันต้องต้องมุมนี้
กรุ๊ปนะฮะที่ได้ถ่ายภาพกันก็มานั่งรอชมดอกซากุระนะครับอันนี้ดอกพญาเสือโคร่งนะทุกคนครับโอ้สวยงามมากนะทุกคน เนี่ย เยอะครับเยอะส่วนนี้เยอะมากๆเลยครับใครเข้ามาแล้ว อ่ามันมันมันที่ถ่ายถ่ายภาพค่อนข้างที่เยอะครับแล้วก็มันจะมีดอกที่กำลังจะบานก็มีดอกตูมก็มีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเดือนหน้าผมว่าบานไปหมดแล้วทุกคน นะฮะ เห็นไหมครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้อาหาร อาหารแกะ เอ๊ เดี๋ยว ถ่ายรูปด้วยนะครับ ไหนเอ้ย
เดี๋ยวก่อนดิ
สาลี่แล้ว
เดี๋ยวให้หมดดิ
ฮะตั้งชื่อไหม อ่ะเร็วแอะแอะเร็ว นะ
ขนมันนุ่มๆเหมือนตุ๊กตาเลย
จริงเหรอ แอะอ๋อ ไปทุกคน เดี๋ยว
ไปมา มา มาไปเข้าไปในฟาร์มเลย
ไปเลยเอาละ
อันนี้มันอยู่ข้างนอก
นี่
เออ
ไป
อ๋อมันเออรู้สึกถูกไหม ทางนี้ทางนี้
นี่เดี๋ยว
เนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ
มันจะลุมเราปะ
ฮะ มันจะลุมเราจะเหรอเราให้ข้างนอกก็ได้เขียนว่าอะไร
เข้าได้ปะ
เข้าได้ เฮ้ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
เดี๋ยวขึ้นข้างนอกก็ได้
เออ
นี่ข้างนอกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายจุดนู่นไปไหนบ้านโม่ง
มา <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้กระต่ายเฮ้ยเป็นไม่อยู่เป็นบ้านเลยเหรอ อันอันนี้ลูกหรือเปล่าเนี่ย
มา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 
มีลูกหรือ คู่ใครคู่มันด้วยเหรอ
เออ
เอ้ย
บ้า อันนี้บ้านขาวดำ
จริงเหรอ
น้ำตาล
เออเข้าท่าดีฮะเป็น
แต่หลังเดี๋ยวแต่หลังห้องน้ำเขาใส่กรงไว้
จริงเหรอ
หรือว่ามันท้องวะก็ไม่รู้
อ๋อ
เออถ้าจะแม่นแหละ
ไปเดี๋ยวเราไปดูมันมันมีกี่บ้านเนี่ย ไปจะเอาไปดูฝั่งโน้นเดี๋ยวเอ้ามาแล้ว ฮะ
อยู่ในบ้าน
เอามาแล้ว
มาไหม
จุเออ
อ๋อมันยังสี่เจ็ดตีน
ไป ตัวไหน เดินมาเลย เนี่ยทุกคนครับมาดู โอ้โห
ถ่ายรูปกินเลย อ๋ออันละกะฮักคนเกิงเออสาลี
เออ นี่ฮะ มีให้อาหารกระต่ายด้วยนะครับทุกคนดูนะ มาแล้วมาแล้วเรียกแล้วสาลี่มาแล้วมาแล้ว
มา
มาแล้วครับมาแล้วครับเอานั่งลงนั่งลงนี่เลยมาแล้วครับ
พูดพูด พูดอันนี้ห้ามยายา
<laughs> อย่าอย่าอย่า ไม่ใช่ฮอทดอกนะ ไม่ใช่แครอทนะเออ แล้วครับนี่
อย่าแย่งกัน
เออ อาเจ้านั่งเล่นกับกระต่ายแล้ว นั่งเล่นกันก่อน
นี่ไปเอานะ
เออ เดี๋ยวนะ นี่
ไปละ
ถ่ายไว้หน่อย นี่มาแล้วมาแล้วเข้ามาเข้าไหนแล้วอุ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ อันนี้มานี่เรา นี่เอ้ยจับได้เอ้ยจับได้ด้วยพี่ เอ้ยจับได้ด้วยจับได้ด้วย เข้าไหนเข้าไหน
ไม่จะไปเลี้ยงไว้นั่นแหละหันเอา
นู่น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  หันหน้านู่นมาเต็มแล้ว
เร็วโอ้
เต็มแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วเออเห็นไหม หักนี่ห้ามขี้ล่มนะเออเอาแบ่งกัน
ได้แบ่งกันนี่ ตัวนี้ไม่กิน
นี่ เอาตัวไหนไม่กินเอาไป อันนี้พันอะไรเนี่ย รู้ไหมกิม
สุรุปกุ
โอ้อีกทีดิ
สุรุปกุ
มันไม่เคยเหมือนเดิม อันไม่เหมือนเดิม
ป่ะเอาไปให้แกะกัน
เดี๋ยว
จะถ่ายครับ
เราอุ้มได้ไหมเนี่ยอุ้มได้ไหม
อุ้มได้
ไปครับ
เอาที่ขา
อ๋อถ่ายนู่น
เฮ้ยนี่อุ้มได้เหรอกิ๊บ
นะ
อุ้มได้เหรอ
น่ารักอ่ะ
เออ วันนี้เราไปเล่นที่สวนเลยไหม โดนหมาขย้ำแน่นอนเลย กิ๊บ
โดยทับทิมแน่นอน
แต่แต่แต่
นะ
แต่แต่
เออ เออเฮ้ยน่ารักดี ออกมาทั้งบ้านเลย นะครับ นี่
นี่เหมือนกวางเลยเลย
เหมือนไหม เออ
เหมือนแมวนั่น
<laughs> เออน่ารักดี ไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารแกะกันครับ
น่า น่า
เป็นไงเจ๊บอร่อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อย
แต่ตอนนี้อิ่มมาก
อิ่มมากเหรอ
รู้สึกว่าหลายแก้วแล้ว
เหรอกิ๊บเป็นไงบ้าง
ยอด
อร่อยเหรอ สาลี่เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ ชาพีช
ชาพีชกิ๊บอะไรเป็นชาธรรมดาเหรอ
ชานม feel อินเดีย
เหรอ ระหว่างบรรยากาศดอยอินทนนท์กับข้างล่างเป็นไงบ้างต่างเยอะไหม เยอะเนาะ
เยอะเยอะอยู่
เพราะว่าเพราะว่าอะไรข้างบนคืออุณหภูมิเจ็ดองศาแต่ข้างล่างเท่าไหร่สิบสิบเก้า
ยี่ยี่สามแล้ว
เออเหมือน
ยี่สิบสามเหรอ
เหมือนนะ
สามแล้ว
ฮะ
เออเปรียบเทียบเหมือนแบบนรกกับสวรรค์นะคะ
จริงเหรอ
ตอนเมื่อเช้าเราขึ้นสวรรค์แต่ตอนนี้เราเราลงเราลงนรกค่ะมันร้อนมาก
เกินไป
เหรอเจ๊คิดว่าไงเจ๊
นี่ ชานมเหมือน
ฮะ
feel ที่อินเดีย
เหรอ
ฟิลกำลังดีค่ะเย็นเย็นค่ะ
กำลังดีใช่ไหม เออ เป็นไงรู้ไอไอตอนที่ถอดเสื้อผ้าที่อยู่บนบนดอยอ่ะ
มันเฮ้ยมันแบบ
ฮะ ฮะเป็นไง
มันแบบร่างกายมันถูกปะทะ
เหรอ
เออทุกด้านอ่ะแบบ
อ่า
เราถอดเสื้อถ่ายเจ็ดองศาอะ
อ่า ทั้งลมทั้งหมอก
ทั้งลมทั้งหมอกมัน
ความเย็นทุกอย่างเลย
เออ
อร่อยไหม อร่อยนะนี่ นางเอกเลย นะ เดี๋ยวเราดูวิวกันก่อนนะครับ นี่ ไป